金钱看齐，墙上写着秦香莲的三十二岁了，转个当朝，驸马郎的齐君王啊，满皇上的回二岁了，转个当朝，金钱看齐。
เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับผม PXT วันนี้มาอยู่กันในเกม Home Sweet Home Survive วันนี้ผมมาเล่น Spectre กันดีกว่านะครับผมหรือว่าผีนั่นแหละอ่ะปะเรามาเกิดตรงกลางบันไดฮะ สิ่งแรกเราต้องทำคือทำลายรูให้หมดฮะ เซอร์อย่าเพิ่งไปสนฮะทำลายประตูทำลายแม่งให้หมดก่อนฮะ เราจะได้เล่นง่ายหน่อยฮะ ตู้พวกเนี้ยทุบให้หมดฮะ ไอ้พวกเวรพวกเนี้ย ไม่รู้ว่าใครมีตันตู้มั่ง ปล่อยเขาไปทำอะไรก็ทำไปก่อนนะ เพราะว่าผม ไม่เน้นค่าสีแล้วผมเน้นเก็บสองเก็บสามให้เขาได้แต้มกันบ้าง อืมมีตู้ไหนอีกเอ่ย เราให้พวกนายหาไปก่อนเลย เพราะเรารอ cooldown อยู่ พวกนายทำได้ทำทำไปก่อนเลย ไปไปไปจะทำอะไรก็ทำ เราไม่รีบ เราไม่รีบ เราไม่ให้พวกนายได้ได้จุกเราง่ายๆหรอก การเล่นคนคุกที่ดีอ่ะ นะปล่อยเขาปาไปฮะ ปล่อยเขาปาไป ติมใส่หมวกใช่ไหมเราอ่ะ ติมใส่หมวกใช่ไหมเราอ่ะ เปิ้ลผมใส่ stamina drain เพราะฉะนั้นแล้ว ก็ปล่อยเขาไปก่อน ก็ปล่อยเขาไปก่อน ทุบแม่งให้หมดอ่ะตอนเนี้ย เห็นนะเขาอยู่ข้างล่างหมดเลย นี่ไอ้เด็กเคี้ยนี่เฮ้ย มันจะเอาใช่ไหม มันเปรี้ยวขนาดนั้นเลยเหรอฮะ เปรี้ยวขนาดนั้นเลยเหรอ อ่าติมเนี่ย ติมเปรี้ยวอ่ะ เปรี้ยวเหรอลูก เดี๋ยวป้าป๋าจัดให้หนักๆเลยลูกเอ้ย จะไปไหนจ๊ะ แน่ อุ้ย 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 คนคุกตีช้านะเราอ่ะ คนตีนเก่งนะเรา เก่งนะเรา อุ้ย ฮุกว่าว ได้ไง เออ จริงแล้วมันตันได้ ปิดได้ปิดไป ปิดได้ปิดไป ปิดได้ปิดไปครับ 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 ผมไม่ซีอยู่แล้วฮะ อือ อะไรของตีม อะไรของตีมฮะ อุ้ย ฮุกว่าว ไอ้เหี้ย เออ ไม่โดนเว้ย แม้รอบนี้เจอตี้เป็นงานนะ เจอตี้เป็นงาน เจอตี้เป็นงานนะ เจอตี้เป็นงาน เหมือนว่าเขาจะเก่งมากเลยอะ เออ จะไปไหนติม จะไปไหนติมมี่ ผมเอาทีมคนนี้ก่อนทีมนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากัน แหม เล่นเก่งนะเราอ่ะปะเฟี้ยวนะเราอ่ะเฟี้ยวนะเราอ่ะ ปิดประตูได้ปิดไปนะปิดได้ปิดไปปิดได้ปิดไปปิดได้ปิดไปอ่ะ อืม ไปไหน เกี่ยวเข้าหัวเกี่ยวเข้าหัวเกี่ยวเข้าหัว stamina drain ไปดิ stamina drain ไปดิ เก่งนะเราอ่ะเมื่อกี้ เก่งนักชาก้าวร้าวชา ก้าวร้าวชา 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 มานี่ จะไปไหนจะไปไหน ไม่ให้ได้ไปอะครับไม่ให้ได้ไป เสร็จไปอีกหนึ่งพิธีเหรอเราอะ ผมก็ไม่ซีอะไรอยู่แล้วสอง เก็บสองก็ยังดีเก็บสองก็ยังดี ผมไม่รีบฮะผมไม่รีบบอกเลย แต่มึงอุ๊ยอุ๊ยรอดรอดรอดเอ้ยเก่งอยู่ใช้ได้อยู่มองหลังเป็นนะเราอะ มองหลังเป็นนะเราอะเฮ้ยเฮ้ย แหมติมหมวกแดะหมวกหมวกฟ้าเนี่ยเฟี้ยวเหรอ อุ๊ยอะไร อะไร เก่งจังเลยนะตัวแค่เนี้ย ทำไมมันเปรี้ยวอะไรอย่างเนี้ยตัวนิดเดียว ชิบ อืม เออ ไปไหนขอฮุกขอฮุกหน่อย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  แหมสงสัยต้องได้ค่าติมคู่อะครับ ไปเข้าสวดไปไปเข้าสวดไป เกมนี้ผมน่าน่าจะแพ้ราบคาบแหละ ชิบอุ้ยฮุกว่าวไอ้เหี้ย เริ่มแล้วนะเริ่มแล้วนะอุ้ยสามติมสองยามอุ้ยสามคนเราอยู่ด้วยกัน อยู่กันเป็นครอบครัว family ดี แสดงว่าเด็กพวกนี้เขาเก่ง แหม่ ของขึ้นแล้วนะของขึ้นแล้วนะ อุ้ยเออขอสักทีเถอะ อะไรอะไรกูตีดักทันไว้ไอ้ควาย <laughs> ก็ผมบอกแล้วว่าผมไม่ยอมให้พวกคุณได้ฆ่าผมคนเดียว พวกคุณก็ต้องมีเพื่อนตายด้วยเหมือนกัน น้องเจนน้องเจน น้องเจนจิรายุ จะไปช่วยผัวละจ๊ะจะไปช่วยผัวละจ๊ะจะไปช่วยผัวละจ๊ะ จะไปช่วยผัวละจ๊ะ ดูกันดีกว่าว่าเขาจะติดครบหรือเปล่าเก้าเก้าเนี่ยสามจุดแล้วนะ ผีอะอุ้ยอุ้ยรอดรอดได้ไงรอดได้ไง เด็กคนนี้มันเอาเด็กคนนี้มันเอา stamina เยอะเหรอ อุ้ย ฮุกเบ้าสัตว์เอ้ย แม้นะยามสวดยาวเลยสวดยาวสนุกไหมอ่ะ ยาวมากสนุกมากเลยอ่ะเอาจริงนะ เรา cooldown หมดปุ๊บเราค่อยฮุก ไอสัตว์เอ้ย ขออภัยในคำหยาบนะ ก็ต้องมี อุ้ย ติดยันออกดิ ผมไม่รีบบอกแล้วผมฆ่าเขาได้เรื่อยๆอ่ะเอาจริง ไปไหนมานี่ อะไรของน้องเจนจิรายุเจนจิรายุ ต้องโดนสักหน่อยแล้วเด็กคนเนี้ย เอาจริง เด็กคนนี้มันต้องโดนเด็กคนนี้มันต้องโดน จะไปไหนติมอุ๊ยว่าวอีกแล้วอะไรวะ ย่อย่อย่อเก่งย่อเก่ง พ่อเป็นสายย่อเราอะ พ่อเป็นสายย่อแล้วเราอะพ่อเป็นสายย่อแล้วเราอะพ่อเป็นสายย่อแล้วเราอะ อืมอะไรเดี๋ยวกูกูไม่เอามึงก่อนกูไม่เอามึงก่อนกูเอาไอ้เหี้ยนี่ก่อน พ่อเป็นสายย่อเหรอย่อใส่กูเหรอ อุ๊ยไอสัตว์มีฮาคิสังเกตไอ้เหี้ย กูก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้น แล้วเขาจะเก่งนะ แต่เก่งแค่ไหนกันเชียว ว่าเขาจุดเก้าเก้าหมดแล้วแหละตอนนี้ ไอสัตว์เอ้ยมึงฮุกช้าจังวะ ไหนใครบอกว่าผีโกงวะไอ้เหี้ยไม่มึงพูดใหม่ อ่ะแน่จริงก็ปามา คนคุกมันเทอะทะก็จริงนะแต่ว่ามันเล่นง่ายอยู่ แต่ก็ใช่ว่าจะ ชึบ อุ๊ยอะไร หืม มาดิ อย่างชอบเลยครับคนนี้อย่างชอบเลยครับคนนี้ หืม อ่ะเข้าลิฟต์ไปเออดีมาก เฟดต่อ น้องเจน ผัวขาช่วยด้วย แหม่ เจอรอบนี้เจอตี้เป็นงานพอสมควรนะเนี่ย ตึงนะ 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 ตึงนะเนี่ย อุ้ย ตรงข้างล่างมีคน อย่างนี้ต้องจัดสักยก อุ้ย ฉลาด เขาฉลาด ไม่เป็นไร กูขอเอาไอ้เฮียติมก่อน First time เลยในเฮียที่ตึงอย่างเงี้ย กูบอกเลยว่าตึงมากตอนเนี้ย อยู่ข้างล่าง เสร็จเป็นหนึ่งวิธีว่ะเฮ้ย เสร็จเป็นหนึ่งวิธีว่ะเฮ้ย เสร็จเป็น เสร็จเป็นหนึ่งพิธีว่ะเฮ้ย เออ ขอตุ้ยหน่อย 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 แหม ไหนๆก็ดู ดูรูปเกมก็รู้แล้วผมแพ้ เพราะฉะนั้นก็ คือเขามาเป็นงานมากอะตอนเนี้ย เอา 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 เก่งมาจาก อุ๊ย ฮุกว่าว ฮุกว่าว มีว่าว มีว่าว มีว่าวนิดนึง มีว่าวนิดนึง แต่เกมนี้ตึงจริง อุ๊ย เฮ้ย อื้อหือ หัวร้อนละ หัวร้อนเลย หัวร้อนเลย อย่างเงี้ย แม่งเอ้ย ไอติม ฉลาดนะมึงอะ เออ ขอสักทีอะ คนละทีไป ผมให้แล้วกัน ถือว่ารอบนี้ผมแพ้อะ เขามาเป็นตี้ฮะบอกเลย ใครบอกคนคุกโกงมากูให้มึงพูดใหม่ เออ อ่ะ เอาดิ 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 ฆ่าแม่งหมดไอสัตว์ มาดิมึงนัวกันมากใช่ไหมไอสัตว์ นัวกันมากใช่ไหม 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 อืม เดมิกไอสัตว์ ไหน เมื่อกี้ใครทำอะไรกูไว้หืม หืม เก่าเลยไหมสัตว์ ขึ้นแล้ว กูจะปล่อยให้ยามรอดตัวเดียวพอส่วนมึงอะอีเจน ไม่เชียร์กูนี่อีดอก หืม อะไร อะไรของยามฮะ อะไรของยาม ยามจะปกป้องเจนเหรอ ฮะ ยามจะปกป้องเจนเหรอ อะไรของยาม เฮ้ย ยามรอดได้ไง ยามรอดได้ไง เก็บสองนะรอบเนี้ย เก็บสองแล้วเนี่ย เนี่ยเขาฉลาดนะ เขาจะปกป้องเพื่อนเขาให้ได้ ปล่อยเจนไปแล้วกัน ปล่อยเขาไป ปล่อยเขาไป อืม ไอสัตว์เอ้ย ฉลาด ฉลาด ฉลาดมาก ฉลาดมาก โอเค ไม่เป็นไร ปล่อยเขารอดไป เกมนี้ว่าผมแพ้แล้วกัน โอเค ปล่อยเขารอดสอง ก็ยังดี แต่อย่างน้อยได้ฆ่าไอ้เหี้ยติมก็พอใจแล้วไอ้สัตว์ <laughs> ตึงเกมนี้ตึง เสมอไอ้สัตว์รอบเนี้ย ดูซิว่าได้แต้มเท่าไหร่ มันไม่ใช่ด่านหนองน้ำด้วยแหละผมเลยเล่นยากหน่อย แต่ก็ไม่ใช่ปัญหา โอเค ดูซิว่ามีใครได้แต้ม ไอ้ติมเนี่ย <laughs> ตายดิ บอกเลยสัตว์มึงถ่วงเวลา ส่วนอีเจนน่ะ กระจอก จบเกม